ในกลุ่มหัตถกรรมล้านนาบ้านสันกองเลยแอนนาเป็นประธานนะคะ แล้วก็ในชุมชนจะมีผู้สูงอายุ คนพิการค่ะ แล้วก็ จังหวัดพะเยาเนี่ย ยังมีวิถีชุมชนของคนรอบกวางค่ะ ใช้ ข้องใส่ปลาค่ะมาทำเป็นกระเป๋า และหลังจากนั้นเราโดนที่ว่าโควิด มันเงียบขายกระเป๋าไม่ได้ ทำกระถางต้นไม้
ครับ
เป็นกระถางต้นไม้มงคล
เป็นซูเน่ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวแจกได้เลย
เดี๋ยวมีต้นด่างเลยนะต้นด่าง <laughs> เริ่มนิยมต้นด่าง
นี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไร
อันนี้ต้นเล็บคุด
จากในที่ผู้ประกอบการที่ส่งมาค่ะ ก็ตอนนี้พยายามจะให้ครอบคลุม
ผ่านอะไรผ่าน Facebook
ค่ะ ตอนนี้มีทาง Facebook มีทาง Shopee ค่ะ ภายใต้โครงการ
ไม่ทำอะไรทำอะไร
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น เพราะฉะนั้นสติกเกอร์เราก็ต้อง ให้ชัดเจนใช่ไหมคะ
ความชัดเจนเป็นเรื่องแปลก attractive ใช่ไหม
อันนี้พอดี
ขายไปเลย เอาไว้ขายไม่ดีกว่าเลย
อันนี้เป็น
กรอบปลาส้ม ถ้าติดใจ
ขนมเปี๊ยะ
ถ้าติดใจอะไร
ติดต่อได้ไปเป็นของฝากได้
ตามนี้นะ
เปี๊ยะปลา รักษา ที่ช่วย สัตว์ นานาให้
เราไม่ได้ใช้แป้ง100%นะคะ อันนี้เราใช้ ใช่ค่ะ ส่วน เนื้อของมันเราใช้นมสดค่ะ เราไม่ใส่ผงฟูค่ะก็ใช้ได้ประมาณ2 ปีแล้วค่ะออเดอร์ที่ส่ง
เดี๋ยวนี้ซื้อพะเยากลับบ้าน
ค่ะแล้วก็
เมืองชื้นนะคะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาค่ะ และท่านต่อมานะคะ ท่านณรงค์สุทธิ
ผู้ประกอบการนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ ก็วันนี้เรามา คุยกันในช่วงเย็นนะครับ ในสิ่งที่ <coughs> ชาวพะเยาคาดหวัง อย่างยิ่งพอนะครับ แล้วก็คณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ ทุกวันจันทร์เวลา บ่ายโมงครึ่ง เพื่อจะมีการ จัดกิจกรรมได้ที่ประมาณ 200 คน แต่เมื่อก่อนนี้ไม่เกิน 50 คนนะครับ ซึ่งพอสถานการณ์ตรงนี้ดีขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะขับเคลื่อนกิจกรรมต่อเนื่องไปตามลำดับมีก็ดีนะครับ สภาอุตสาหกรรมธุรกิจท่องเที่ยวก็ดีนะครับ ได้มาร่วมพูดกิจเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เราได้เริ่มอะไรไปบ้างในช่วงที่ผ่านมา และคาดว่าอีกสัก 2 เดือนคน มาพะเยามาเที่ยวพะเยามาซื้อขายกันที่นี่ และทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของเราทุกคนดี คุณหมอได้คุยเรื่อง สถานการณ์เรื่องโรคก่อนดีไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอคุย
ครับ ผมนายแพทย์สมภพ อุ่นชื่นนะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาครับ ในส่วนของสถานการณ์นะครับของโรคติดเชื้อนะครับโควิด -19 ของจังหวัดกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการระบาด มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากนะครับ ก็ คนพะเยาของเรานะครับ แต่ที่มีโครงการก็ตอนนี้ 37 รายแล้ว ที่เห็นในข่าวที่เจอเยอะ 25 นี่คือของเมื่อวานนะครับ น่าจะรวมทั้งหมดนะฮะ ก็ถ้าณปัจจุบันก็คือ ยอดผู้ป่วยติดเชื้อของเราจริงๆเนี่ย200
ก็จะเป็นช่วงที่เริ่มมีการ ฉีดวัคซีนนะคะในการที่จะป้องกันโรคนะคะ